สาบานได้สาบานได้สาบานได้ไปยังไม่มีจริงสาบานได้สาบานได้
ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพูดบอกด้วย
สาบานได้ สาบานได้ โดนยิงตาย
เรียกแม่มาคุยไม่มีอะไร แล้วคนที่ทำเป็นอะไร เป็นอะไร
หยุดถ่ายได้แล้วมาถ่ายจบคลิปแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ถ่าย เพื่อนปั๊บเต้นกันเป็นแก๊งอ่ะเพื่อนเก่าปั๊บอะ
เป็นยังไงเร็วเต้นเร็ว
ไหน
เดี๋ยวค่อยดู เต้นยังไงหลวงพ่อเราเฟี้ยวอะ มั่วแล้วท่า เต้นยังไงหลวงพ่อเราเฟี้ยวอ่ะ อ๋อไม่ใช่
ใครอ่ะ
เต้นดิเต้นกับเขาอ่ะ
ใครอ่ะยังไม่เห็น
นี่นี่ นี่ นี่ เต้นยังไงหลวงพ่อเราเฟี้ยวอ่ะ เต้นสิ เต้นเร็ว